สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในแอปที่ช่วยเล่นเกม PUBG นะครับจะได้ FPS 90 นะครับบวกมุมมอง iPad View เนาะ จะมาสอนคนที่เข้าถึงไฟล์ไม่ได้นะครับมาอัปเดตให้ใหม่แล้วกันนะครับคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้หลายๆคน เข้าไม่ถึงไฟล์นะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะมันก็ของผมมันอนุญาตอัตโนมัติอะเด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ย ดูแรมตัวเองไม่เป็นนะฮะ เลื่อนลงมานะครับตั้งค่าเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาเกี่ยวกับที่โทรศัพท์นะครับแค่นี้นะฮะคุณก็จะเห็นแล้วว่าเวอร์ชั่นมือถือของคุณเนี่ยเท่าไหร่นะครับแรมเท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่นะครับแรม4นะเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Android นะ13นะครับการที่จะใช้แอป ช่วยเล่นเกม PUBG ได้เนี่ยจะต้องมีเวอร์ชัน13 ขึ้นไปนะครับสำหรับ Android เนาะ iOS ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ระบบปฏิบัติอะไรล่ะ ระบบปฏิบัติการ iOS ก็ล่าสุดมัน17 กว่าแล้วนี่นะครับ โอเคตรงนี้ผมไม่เคยโหลดจาก App Store นะก็คือของระบบ iOS อะยังไม่เคยนะ ตรงนี้นะครับก็ให้เลือกทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับด้านบนเห็นไหม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด iPad View 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับผม แล้วก็ทางขวานะครับกดทางขวาเนาะ ปึ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาเนี่ยครับไฟล์เห็นไหม ไฟล์นะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าของเพื่อนๆเนี่ยว่าอนุญาตให้มันเข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูลหรือเปล่านะครับของผมเนี่ยมันไม่ต้องกดอะไรนะ เนี่ยถ้าเข้ามาตรงเนี้ยเพื่อนๆได้อนุญาตอะไรไหมก็ลอง เปิดดูนะครับเปิดอนุญาตดูเนาะถ้าได้ปิดอะไรไว้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันเข้าไม่ถึงไฟล์นะ โอเคไหมเสร็จแล้วก็กด back นะครับ แล้วก็กดอันที่2นะครับแล้วก็กดทางขวา ตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็น Gmail นะครับก็ให้เลือก Gmail ไหนก็ได้เนาะ แล้วกดตกลงนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทีนี้นะครับ ก็ให้กดปัดแอปทิ้งนะครับ ปัดทิ้งเลย แล้วก็เข้ามาที่แอปเหมือนเดิมนะครับ แล้วกด iPad View บวก 90 fps นะครับที่เราต้องการนะครับจะใช้มันเห็นไหมมันก็ขึ้นแล้วนะของผมอะขึ้นมาเป็น Unlock iPad View แล้วเห็นไหม ก็กดอันแรกนะครับ Unlock iPad View ทีนี้มันก็จะเข้ามาให้ใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็เลือกใช้โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็กดอนุญาต แล้วก็กด iPad View 90 fps อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด Unlock iPad View อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะรันแล้วนะฮะ แล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับ เหมือนเดิม น่าเบื่อเหมือนเดิมนะครับโฆษณานะครับ เล่นไม่เคยได้เลยนะครับพวกนี้เกมพวกนี้นี่ ไม่ต้องมาดีใจหรอกแหม กูเล่นไม่เห็นได้เลย <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวอาจจะโดนอะไรสักอย่างนะฮะถ้าเกิดว่าพูดมั่วๆนะ กดปิดโฆษณาไปหนึ่งครั้งนะครับกดปิดด้านบนขวามือนะถ้ากดมั่วๆเนี่ยเดี๋ยวจะเด้งเป็น พับหน้าจอเป็นอะไรอีก เนี่ยเห็นไหมของผมก็จะขึ้นนำพาเข้าเกมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าเกมไปให้เพื่อนๆดูนะฮะหลายๆคนเนี่ย ก็อาจจะเพิ่งมาดูคลิปก็ได้นะแล้วก็อาจจะเพิ่ง ใช้แอปนี้เหมือนกันนะฮะ กดเข้าตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเรากดเข้าตัวเกมจากตัวแอปมาเนาะมันจะมีขึ้นทางด้านขวานะครับให้กดคำว่าใช่หรือไม่นะครับ เหมือนกับเราโหลดเกม PUBG มาใหม่ๆนะครับตัวเกมเขาเนี่ยจะถามเราว่าปรับภาพสูงสุดกับ frame rate สูงสุดหรือเปล่านะครับผมมากดคำว่าใช่นะ ทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราทำแอปติดนะครับก็กดเข้ามาที่ตั้งค่านะ แล้วก็เข้ามาที่กราฟิกนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับมันก็จะได้ ความสว่างจะขึ้น170นะครับเห็นไหมปกติเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะปรับได้แค่100เดียวเองนะครับซึ่งใครนอนเป็นงูเนี่ยต้องบอกว่าตายแน่นอนนะฮะ โอเคทีนี้มันก็จะมีคำถามนะครับถามกลับมาว่าพี่ทำไมผมตั้งค่า frame rate ในมือถือผมไม่ได้นะครับมันไม่ขึ้นให้ตั้งค่าเลยนะครับต้องบอกว่าแอปตัวนี้นะครับเขาให้ frame rate เราอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเราปรับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็คือไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมก็ปรับแค่ลื่นไหล frame rate สูงแค่นั้นนะฮะที่เหลือ frame rate เขาจัดให้นะฮะ ก็ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมาตั้งค่า frame rate ในมือถือของคุณในมือถือของคุณที่แรม3แรม4อ่ะ แล้วเขาเช็ค IP ย้อนหลังมาคุณทำยังไงนะครับผมคุณก็10 ปีหรือว่า100 ปีดิฮะ ยุ่งดิครับไปโหลดแอป ที่มันตั้งค่าได้หรือว่า เขาสอนโหลดไฟล์อะไรแล้วไปทำตามเขาเนี่ยระวังนะครับระวังนะอย่ามาโทษว่าเป็นแอปผมเนี่ยไม่ได้นะ ก็นะครับ ก็คิดเอานะครับแรม3แรม4อย่างเงี้ยแล้วคุณมาตั้งค่านะครับเขาเช็คย้อนหลังมาว่าคุณใช้มือถือรุ่นนี้แรมเท่านี้เอ้ยคุณตั้งค่าได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับรับรอง100 ปีนะฮะ100 ปีไม่มีวันจ่าย <laughs> ถ้าพูดแล้วตลกว่ะ นี่ปรับสีสันสดใสนะครับเผื่อเวลาแบบงูกำลังนอนแบบนอนแบบกินขนมหรือรอกินไก่อะไรอย่างเงี้ยนะรอซื้อไก่ย่าง5 ดาวอะไรอย่างเงี้ย แตกนะครับผม <laughs> โอเคนะครับแอปนี้ดียังไงนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องแสงสว่างนะครับเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงชัดไกลมากนะครับบางทีแบบ ได้ยินเสียงจนแบบว่าเฮ้ยหาตัวไม่เจออะไรเงี้ย พอไปเจออีกทีนึงโอ้มันอยู่ไกลมากเลยแต่เราได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้นะครับนี่ข้อดีมานะแล้วก็ได้มุมมอง iPad นะครับแล้วก็ได้ frame rate เนาะ สำหรับ iOS ก็น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเขาระบุในแอปว่าใช้อุปกรณ์ใดก็ได้นะครับสำหรับแอปนี้นะ ก็ลองไปหาโหลดดูนะครับส่วน Android เนี่ยก็ระบบปฏิบัติการ iOS 13 ขึ้นไปไม่ใช่ระบบ Android 13 ขึ้นไปนะครับ ทุกยี่ห้อนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ใครที่เช็คแรมตัวเองไม่เป็นก็ต้นคลิปนะครับ ที่ผมให้ดูนะบางคนเช็คไม่เป็นนะครับ บางคนเขายังเป็นเด็กๆอยู่นะนะ โอเคนะครับ ก็ผมจะลงคลิปทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ2ทางเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตแอปใหม่นะครับ ผมก็จะลงให้นะครับ แล้วก็เล่นเกม PUBG ไปด้วยเนาะ ส่วนคนที่อยากรายงานนะครับ เชิญนะครับผมนะ เชิญรายงานนะครับ ผมเล่นมาก็ประมาณ 4 ปีกว่าได้นะครับ อันนี้ ID ที่ 2 นะ ID แรกเนี่ยติดเฟซเก่านะครับ ก็คือตัวนั้นเนี่ยจะยืนอยู่กับรุ่นพี่นะ แต่หารุ่นพี่ไม่เจอฮะ น่าจะไปลบทิ้งหรือเปล่า ใครไม่ออนเกิน 7 วันนะผมลบทิ้งไง อาจจะไปเผลอกดเขา อาจจะไปเผลอกดลบทิ้งก็ได้นะฮะ พี่เขานะ เลเวล67อ่ะ ไม่ก็66นะครับ ตัวเก่านะ ตัวนี้ก็เวล55แล้ว รวมๆกันมันถึงป่ะ4 ปี เล่นๆเลิกๆก็ถึงนะ นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เติมนะครับ แล้วถามว่าโดนแบนไหม มันไม่โดนนะ ก็อย่างที่บอกกันแหละ เราไม่ได้ปรับ frame rate เองนะครับ แอปเขามีการอัพแล้วคนที่ใช้มานานๆ หรือคนที่ เขามาติดตามเนี่ยมัน ก็มีนะ แบบว่ารอมานานอะไรเงี้ย แล้วก็ รอหาคนทำอยู่อะไรเงี้ย โอเค นะครับ ก็สำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย